ตอนนี้อยู่กับ Ford แต่งหล่อภายใน สอง นาทีนะครับ วันนี้อยู่กับตัว Ford Everest รุ่น Sport นะครับอ่าเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สีขาว ราคาตัวเต็มๆอะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นให้กับทางลูกค้านะครับ ก็ ก็คือเหลือราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละ หมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า ก็คือรถคันนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาลูกค้ามาดูรอบคันนะครับ ว่าตัว Everest Sport รุ่นนี้ครับ มีอะไรที่มันแตกต่างจากรุ่นตัวใหม่บ้างนะครับ ก็คือตัวเนี้ยในเรื่องของรูปทรงอะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมเข้ามานิดนึง ในเรื่องของรูปทรงมันจะดูมนๆนะครับ มันจะ มันจะดูไม่เหลี่ยม ถ้าตัวใหม่มันจะดูออกเหลี่ยมๆดูบึกบึนนะครับ ตัวนี้จะออกดูแบบมนๆนิดนึง กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาดำเงานะครับ แล้วก็ด้าน ด้านล่างก็เป็นแบบดำเงานะครับ ถ้าดูรูปทรงอ่ะมันจะดูแตกต่างจากรุ่นใหม่อยู่ แล้วก็คือในเรื่องของล้อแม็กตัวนี้ครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ สีดำเงานะครับ อ่า ทุกอย่างจะเป็นสีดำเงาทั้งหมด โอเคนะครับ ราวหลังคาก็ยังเป็นดำเงาเลย ก็คือรุ่นสปอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าอะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ดำเงา โอเค ครอบมือจับก็ยังเป็นดำเงาเลย โอเคนะครับ อ่า ประตูท้ายจะเป็นไฟฟ้า ส่วนมากครับ ลูกค้าจะเปรียบเทียบกับตัวตัว Next Gen ตัวใหม่นะครับ ก็คือถ้าตัว Next Gen ตัวใหม่ราคาจะเป็นล้านสามแสน สามหมื่นสี่พันนะครับ ก็คือรุ่น สิบ ก็คือตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้า ลูกค้าซื้อตัวนี้ครับ ในเรื่องของรุ่นสปอร์ตก็จะได้ประตูท้ายไฟฟ้า แต่ถ้ารุ่น สิบ ตัวเริ่มต้นจะเป็นแบบ manual นะครับ สิ่งที่มันแตกต่างจากรุ่น ตัว Next Gen อ่าก็ถ้าใครลูกถ้าก็ถ้าใครชอบแบบ รุ่นตัวแบบรุ่นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็แนะนำมาดูตัวนี้ อ่าจัดโปรโมชั่นราคาเหลือล้านสองเก้าเก้านะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับ รถเหลือไม่เยอะแล้ว โอเค ตัวนี้ก็มีแต่แบบเตะปิดนะครับ กุญแจไม่อยู่ที่ตัว โอเค ต้องกดปิดเอา โอเคนะครับ ถ้าเป็นตัว สิบ ตัวใหม่ก็เป็นแบบ manual แต่ราคามันใกล้เคียงกับตัวนี้ไง มันเลยเปรียบเทียบกันได้อยู่ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันอีกทีหนึ่ง ด้านข้างก็จะเขียนคำว่าสปอร์ตนะครับ ก็ลูกค้าท่านนี้ครับใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์เพิ่มมากกว่านี้ครับ ก็ในเรื่องของผ่อนต่อเดือนก็จะถูกลง โอเคนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ ก็ถ้าใครสนใจออกรถ Ford แต่งหล่อครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดสี่ นะครับ หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่หกแปด นะครับ ก็ถ้ายังไงผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับ